ว่ายน้ำไปละ เซียนเปอร์ลอยน้ำมาเลย ระวังปลาดุกเด้อ
รอบสองครับ
อีกรอบสองครับ ยอมบ่ได้ครับ เพราะว่าตัวใหญ่แฮง
จักไปอยู่ไส
ยอมบ่ได้ ยอมบ่ได้
ยอมบ่ได้เฮ็ดเลย
ยอมบ่ได้
ยอมให้มันหนีบ่ได้เลย
บ่ได้เลย ต้องเอาให้ได้
เอาให้ได้
เอาแหมาปากเดียวซ้ำมื้อนี้เนาะครับ
เออ แหมาปากเดียว
ปกติเอาแหมาสองปาก พี่ ขี้ตมเลิก อู้ เคิ่งแข้ง
เคิ่งแข้งเนี่ย
พี่หามัน
ขี้ตมอะ
อยู่ไสแล้วปลาเนี่ย
เห็นปุ๊บหักคอเลย
ฮะ เอาจั่งซั้นเลยบ่
เออ หักคอเลย
หักคอเลยนะ ย่านปลาดุกแฮงเลยบาดนี้ บ่กล้าตีแฮงเลยอีก
เออ จะไปแฮง ค่อยๆ ลูบๆ
ค่อยๆ ไปเด้อครับ ค่อยๆ ไป ค่อยๆ ไป มันเห็นเนี่ย
เออ ปลาดุกตัวนั้นไปไสวะ
แต่ว่าไฟใหญ่คัก กับอีกปลาดุกตัวหนึ่งก่อน จนใหญ่คือกัน
ปลาดุกตัวนั้นก็บ่เห็น
น่าจะมาขี้ตม ขี้ตมเลิก
ไม่ตีนไปชัว
แต่ว่าขี้ตมนี่เลิกอีหลี ยอมรับเลย
โอ้ ขี้ตมนี่อันดับหนึ่งเลย เว้าเรื่องขี้ตมอะ
พี่
เคิ่งแข้งเลย
เคิ่งละแข้งเลย ฮะ เห็นบ่
ยัง ยัง ยัง
เห็นอยู่บ่
แอคติ้งซะก่อน
โอ้ เซียนเปอร์
ถ้ามันเห็น
เซียนเปอร์แอคติ้งซะก่อน
มันถ้ามันเห็นอีหลี
ซ้อมไว้บ่
ซ้อมไว้ ซ้อมไว้ แต่กำลังแอคติ้งอยู่ เห็นอีหลี
ฮะ ระวังดุกเด้ ระวังดุกเด้
ข้าหมวก
เซียนเปอร์
กำลังสิลงเลย
ไปแล้ว เซียนเปอร์ลงไปแล้ว
โอ้ เห็นล่ะ
ปลาหยัง
ปลาดุกตีพ่อว่าเลย
ปลาดุกตีพ่อว่าแม่นบ่ ระวังเด้ ไปถลอยถลอยมันออกมาได้เทื่อมันสิฮอด อยู่กลางเลยแม่นบ่ ตัวอีพ่อเหยียบแล้วมั้งตัวนั้น
เดี๋ยวเสียวหักเงี่ยงก่อน
หักเงี่ยงไว้ก่อนก็ได้ สำคัญคือหักเงี่ยงไว้ก่อน เอาเซียนเปอร์สิหักเงี่ยงนะ เห็นอยู่บ่ เติบอยู่บ่ ซ้ำตัวนั้นอยู่บ่
ใหญ่อยู่
นี่ นี่ นั่นไง
ยังอยู่ ยังอยู่
ไป อีพ่อสิหักเอง
เบิ่ง เบิ่ง เดี๋ยวขึ้นมาให้
บ่ อีพ่อสิถือเอา
อยู่
ตีน ใส่อยู่ ใส่อยู่
อยู่นี่แหละ อยู่ตีน
เฮ้ย
ลงไป ลงไปอีก
นี่บ่
เออ
อยู่ในตมพุ้นนะ
ลงไปหา นี่ล่ะ เห็นแล้วบ่ เห็นแล้วบ่ โอ้ย ตาย มา มา
ว่าเห็นอยู่ เอามันขึ้นมาไหม เซียนเปอร์ลงไปแล้ว ใช่ล่ะ
พี้ อยู่ตีนเขา อยู่พี้ อยู่พี้
อยู่ตีนฝั่งไหนอยู่
บ่ จับเอาในมือเด้อ นี่ ตีนข้าง บ่ พี้ หัวไปทางพี้ หัวไปทางพี้ อีกทางหนึ่ง เออ นั่นล่ะ
โอ้ พอแล้ว
เออ เฮ้ย ได้ใหญ่อยู่เด้ นี่ น่ะ ลงไปแล้ว ขึ้นมาแล้ว โอ้ย
ชนกัน
วิดีโอมาตำหลังกันเว้ย
อุ้ย เงี่ยงคมกริบเลย
เออ อีหลี
แม่น
จะมาว่ามากูได้อะ
เอาบ่ได้ ระวังอันตราย พ่อเอง
โอ้ อันตรายอะ เอ้ย
เอาออกตาแหได้
เอาออกตาแหได้อยู่มั้ง
บ่ได้เลย ตัวใหญ่ปาน
ได้ ผมว่าได้ ผมว่าได้
ตัวใหญ่เด้
ได้อยู่ ได้อยู่มั้ง
เดี๋ยวเบิ่งกัน เบิ่งมันลอดตาแหได้อยู่
ลอดได้ คันหางเงี่ยงแล้ว ลอดได้อยู่ คันหางเงี่ยงอะ
โอ้ย บ่ได้
อีหลีนี่
โอ้ คือไกลแท้วะ ใส่แหอยู่ไส ตีนแหอยู่พี้
พี้
ตีนแห
ตีนแหอยู่พี้
ตีนแหโคตร
ตีนแหอยู่พี้พี่น้อง
เออ
พูด พ่อพี่อยู่ พูด ก็มาไกลหนึ่ง ห่างกันเป็นว่า
ห่างกันเป็นว่า ตีนนี่พ่อ
ตื่นเบิด โอ้ ว่าแต่อีหยังเว้ย
ตีนนี่พ่อเหยียบ
ว่าแต่ไฟปลาข่อใหญ่ เดี๋ยวบ่แม่น ตีนพ่อ
ตีนนี่พ่อ
เฮ้ย หมดครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว จะได้สิฮอดตีนแห
เย็นๆ อยู่ครับ สีเย็น <laughs> ออกได้บ่นี่ ออกได้บ่นี่ สรุปแล้วออกได้บ่นี่
บ่ได้อยู่
<coughs> ตีนนี่ใกล้สุดนี่
ทางไหนใกล้สุด
ตีน
โอ้ นี่เด้
ฮอดฮอดแล้วนะ
โอ้ พี้ โอ้ย บักไกลนี่
พูดตีนมันยังไกล
ทางไหนไกล
ตีนพุ้น
เอาไปทางพุ้นนะ
หรือว่าตีน
ตีนไหนไกล เอาหาเบิ่ง
เอา โอ้ย ไปอยู่พี้พุ้น
โคตรไกล
ไปพี้อยู่พุ้น บักไกลนึง
พี่มาทางนี้ดีกว่า
ไปทางพุ้นละพี่น้อง
ออกตาแหบ่ได้ว่ะ
โอ้ย ออกได้ก็ดีดิ
เออ
โอ้ย คือบ่เห็นปลาข่อว่า ปลาข่อไปไสว่า ใส่ละพ่อบี โอ้
บ่เห็น
โอ้ย ปลาข่อคือบ่เห็นวะ ฮอดตีนแหแล้วบ่
บ่
บ้า
บ่ฮอดใส่ตีนแห
อยู่ใกล้ๆ นี่
เออ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เดี๋ยวไล่ขึ้นมา ใส่ตีนแห โอ้ย พอเห็นแล้ว เดี๋ยว
ลงไปแล้ว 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 พุ้น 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 อยู่พุ้น ว่องเลยพุ้น
เอา
เรียบร้อย เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
ไป ไปครับ
ตัวแล้วครับ เห็นแล้วครับ
ตัวใหญ่อยู่ดิ
ตัวใหญ่เติบ เดี๋ยวเก็บตีนใหม่ก่อน เฮ้ย เอาหมวกให้ไหม หมวก หมวก โอ้โห เพื่อสิได้ไหมครับพี่ เออ นี่นะ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบมื้อแลง
ไป ไปครับ มื้อแลง
พอได้กินแล้วครับมื้อนี้
พอได้กิน
แต่ว่าตัวใหญ่นำหาบ่เห็นครับ
โอ้ หาบ่พ้ออีหลีครับตัวใหญ่
หาบ่พ้อ เซียนเปอร์ถอดใจเลย
โอ้ย บ่พ้อ บ่พ้ออีหลีเลย
หาบ่พ้อ
ล้างปลาก่อน
ล้างปลาหรือสิปล่อยปลา
ล้าง เอ๊ะ เว้าให้กันนี่
นั่น มาตัว
คือออกได้
พ่อมาแล้ว ต้องถือสองหู เออ ไคอยู่ เกือบบ่ได้เลีย
เกือบบ่ได้เลีย ได้บาด
ได้หลายเติบครับ
นี่